ดีจ้าผมมอสชุมชนหมี วันนี้จะมาแปลวิเคราะห์กรุ๊ปเลือดทั้งหมดในเกม V Rising มาดูกัน มากรุ๊ปเลือดในเกมจะมีเจ็ดชนิด ก็มี หนึ่ง กรุ๊ปเลือดว่างเปล่าไม่มีอะไร แล้วก็ สอง กรุ๊ปเลือดสัตว์ป่า สาม กรุ๊ปเลือด Scholar สี่ Worker ห้า Warrior หก Brute เจ็ด Rogue แต่ละกรุ๊ปเลือดจะมีความสามารถที่ต่างกันไป แต่กรุ๊ปเลือดที่ว่างเปล่ามันไม่มีอะไรนะ ทุกกรุ๊ปเลือดในเกมอ่ะ passive มันจะปลดที่ขั้นหนึ่งก็คือก็ปลดตั้งแต่แรกแล้ว ขั้นสองคือต้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ขั้นสามก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ขั้นสี่คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ขั้นห้าคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย ตามนี้ ทุกกรุ๊ปเลือดใช้เหมือนกันหมด มาดูอันแรกกัน อันแรกคือกรุ๊ปเลือดสัตว์ป่า นี่ ก็จะได้จากพวกหมาพวกหมีกวางอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ไปเดินไปล่านะ มีหมาปลอมมาให้ มาขอกัดซอกคอหน่อยครับ นั่นแล้วก็กดตีหมาเลือดเหลือน้อยเรากด F ค้างอย่างเงี้ย มันก็จะกิน แล้วก็ปล่อยให้เกจมันเต็มนะ ปั๊บ ได้มาแล้วกรุ๊ปเลือดสัตว์ป่า อืม มาดูกัน เป็นกรุ๊ปเลือดที่ดูจะเหมาะกับการแบบเดินไปเดินมาในฉากเปิดฉากอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ค่อยเหมาะกับการสู้เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาดูนะ ขั้นแรกมันเพิ่ม move speed คือต่อให้กัดมาเปอร์เซ็นต์น้อยแค่ไหนก็เพิ่ม move speed อยู่ดี คือมันดีมากสำหรับการเดินไปเดินมา อันที่สองเพิ่มการต้านทานพระอาทิตย์ อันนี้ก็ดีเนี่ยเหมาะสำหรับเดินไปเดินมาเหมือนกัน อันที่สาม damage reduction ก็ตรงตัวเลย ก็ต้าน damage ก็คือถึกนั่นแหละ increase health regeneration เพิ่มการรีเลือด อ่านั่นแหละ มันจะขึ้นมากขึ้น แต่ไม่เหมาะกับการต่อสู้นะ เพราะตอนต่อสู้มันมันฮิวอย่างเงี้ยมันไม่ดี อันที่ห้าทำให้ทุกอย่างที่พูดมาดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยสัตว์ป่าเนี่ย เราก็วิ่งสำรวจ map กรุ๊ปเลือดต่อไป โจร Rogue ความสามารถแรก เพิ่มโอกาส Critical Strike ของอาวุธ มาเพิ่มกับอาวุธอย่างเดียวนะ นี่ความสามารถที่สอง Movement Speed เหมือนสัตว์ป่าเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะไปอยู่อันที่สองต้องใช้เปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนกันนะ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ถึงเลขสองเลยเห็นปะคือยังไม่ได้ อันที่สาม ลด cooldown ของ skill ประเภท dash และมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะ critical หลังจากการ dash โอ้ย โคตรเจ๋งก็คือ dash ปุ๊บ ตี critical เลย cri ร้อย อันที่สี่ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เมื่อเรา cri เราทำให้ศัตรูเกราะแตก โดน damage แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ วิ ก็คือเราปุ๊บ อันนี้เรา cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราตีไปปุ้ง โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเกราะแตกติด debuff อันที่ห้าเหมือนกัน เพิ่มความสามารถทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เหมือนพวกคนที่แบบเล่นอาวุธประเภทเร็วๆ แรงๆอ่ะ ไอ้ดาบทอนฟา ในคลิปนี้ไม่มีดูคลิปที่แล้วไป เน้นการ dash แล้วก็ใช้ skill อาวุธ ไม่เน้น skill แบบนี้ อ่า ต่อไป Brute คนเถื่อน โอ้โห skill แรกมาก็เจ๋งเลย skill แรก Primary Attack Life Leech ก็คือตีดูดเลือดครับผม ก็คือตีเนี้ย ตีธรรมดาดูดเลือดโคตรเจ๋ง เจ็ดจุดห้า ถึง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ก็แรงตามหลอด อันที่ สอง Increase primary attack speed and gain one gear level โอ้เย่ก็ตีเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่ม gear level นะตอนนี้ แปดสิบเอ็ด ใช่ไหมก็เป็น แปดสิบสอง ก็คือตีแรงขึ้นนั่นแหละ อันที่ สาม Healing received increased by ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Heal self for สี่เปอร์เซ็นต์ of your victim health when striking a killing blow อุ้ยเจ๋งมาก ก็คือเราได้รับ heal มากขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และจะทำการ heal ตัวเอง สี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดสูงสุดของศัตรูที่เราฆ่าได้ ว้าว ในการต่อสู้มันโคตรดี อันที่ สี่ มีโอกาส หกเปอร์เซ็นต์ที่เวลาเราเลือดเด้งปึ้ง จะทำให้วิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และทำให้ damage จากการโจมตีหลักแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์การโจมตีหลักที่หมายถึงก็คือการคลิกซ้ายอย่างนี้ primary attack เป็นสายอาวุธที่ตีธรรมดา แล้วก็ไม่ไม่ใช้ skill นะ skill ไม่ทำให้แรงขึ้น ไม่ดูดเลือดด้วย แต่อันเนี้ยมันจะทำให้เร็วขึ้นแรงขึ้น ก็เหมาะกับสายประเภทแบบประมาณเนี้ย ประมาณเราเอา skill ตีเร็วๆมา สองอันมีอันนี้ แล้วเราก็จะโมโตะให้ยาคือโดยการกดโป๊กโป๊กแล้วก็ตีฟับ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 อ๋อโมโตะให้ยาคือ อันนี้แหละสายตีธรรมดา เหมาะกับการล่ามอนนะ อันนี้สู้กับคนไม่น่าเหมาะของโจรเหมาะกว่า กรุ๊ปต่อไป Warrior หรือนักรบมาดูกัน skill แรก เพิ่ม damage กายภาพ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ง่ายๆเลย damage กายภาพคือ damage กสักทุย <laughs> damage กายภาพคือพวกที่มาจากอาวุธทั้งหมดอะเนี่ยเป็น physical damage ไม่เกี่ยวกับ skill เวทนะแต่ skill อาวุธนับนะอืมใช้ดีใช้ดีง่ายๆ skill ที่สองลด cooldown ของ skill อาวุธอ่าก็คืออันนี้ นี่ ลด แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะพวกนี้ skill ที่ สาม ลด damage ที่ได้รับ เจ็ดจุดห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์และเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการตีศัตรูที่มีเลือดเต็ม อันนี้เหมาะสำหรับใช้อาวุธที่มีฮิตแรกแรงๆแบบเปิดศัตรูเหมือนพวกค้อนที่มันทุบปึ้งอ๋อมีตัวอย่างเนี่ยแบบเนี้ยเป้งแรงๆอ่ะฮิตแรกใช้อันนี้เปิดได้ดีดีมากๆ skill ที่ สี่ มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เวลาโดนตีมันจะ parry การโจมตีเอง แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การ parry ทำให้เราตีแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้ย่ามันไม่ได้เขียนวิไว้อะเลยเราเราเลยไม่รู้วิที่แน่นอน skill ห้าก็เหมือนเดิมทำให้ทั้งหมดที่พูดมาดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์กรุ๊ปต่อไป Worker หรือคนงานอืม ฮ่าฮ่ากรุ๊ปนี้นี่ชัดเจนมากสำหรับคนที่ชอบสร้างบ้าน passive แรกเพิ่มทรัพยากรที่ได้รับ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์สมมุติว่าเรากินเรามีเลือดนะอยู่ในตัวแล้วเราไปแบบไปทุบหินทุบไม้อะไรพวกเนี้ยทุบเหล็กก็จะได้มากขึ้น สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์โคตรดี อันนี้ต่อให้เรากินแบบเปอร์เซ็นต์น้อยๆเราก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ดีโคตรเจ๋ง skill ที่ สอง เพิ่ม damage ต่อการตีทรัพยากร อันนี้ก็ดีเหมือนกัน สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็นะตีทรัพยากรแตกไวขึ้น skill ที่สามม้าวิ่งเร็วขึ้น ตอนที่เรากด spacebar ที่มันวิ่งไวๆ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โห นี่มันสายเก็บของในตำนาน skill ที่สี่ มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่เวลาเราตีทรัพยากรแล้วแตกทันทีเลย โคตรเจ๋ง skill ที่ห้าก็เหมือนเดิม ทำให้ทั้งหมดเนี้ยดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องพูดมากแล้วสายเนี้ยมันชัดเจนอยู่แล้ว สายคนงาน กรุ๊ปต่อไป Scholar อืม อ่า โอ้ Scholar เป็นสายเวท skill ที่หนึ่ง เพิ่มความแรงเวทมนต์ สิบสองถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแรงเวทก็คือพวกเนี้ย ไงพวกเนี้ย ทำให้แบบสมมติเป็น skill ประเภทเกราะก็เกราะหนักขึ้น เป็น skill ประเภทตีก็ตีแรงขึ้น skill ที่สอง ลด cooldown skill เวทมนต์ แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยสายนี้โคตรชอบดีมากเนี่ย cooldown น้อยลง น่ะ สิบสอง เหลือสิบ เห็นไหม อันนี้น่ะ สิบสอง เหลือสิบ เหมือนกันนี่ นี่โคตรเจ๋ง skill ที่สาม ใช้เวทตีแล้วดูดเลือด ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้สายตรงสายตรง เป็นพวกที่เล่น skill แบบ nuker สมมุติว่าเราใช้ประมาณนี้ เนี่ยเป็นประมาณนี้แบบเรา skill แล้วดูดเลือด แล้วก็ดูดเลือดโหดๆ ถ้าจะเหมาะกับ skill ประเภทอย่างเงี้ย แบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มไม่ได้ใช้อาวุธแล้วใช้แต่ skill อย่างเดียว อาวุธนี่เหมือนมีไว้ซีซีอ่ะ ซีซีอย่างเดียว skill ที่สี่ มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะรี cooldown ทันทีเลยหูว้าว ก็คือกดปุ๊บถ้าโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือรีเลยไม่ไม่ต้องรอละกดต่อได้เลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นตัวเลขที่เยอะมากเลยนะ ทีนี้มาดูกันว่าอันไหนหาจากไหน อันที่หาง่ายก็คือสามอัน สี่อัน หาง่ายสุดคือกรุ๊ปเลือดสัตว์ป่า นี่ Creature กวางหมาป่าหมีตามแบบอันนี้มีกวางมาในบ้านอีกแล้ว นี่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 เนี่ย Creature สองเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหม เราไปกินเลือดจากพวกนี้แล้วก็ได้มา ปกติ แล้วก็หาง่ายลองมาก็คือสามอันนี้ โจร คนเถื่อน นักรบ พวกโจรกับคนเถื่อน นักรบเนี่ย มันจะเหมือนกับอยู่ในทุกๆที่แต่อาจจะไม่ได้อยู่รวมกันนะ อย่างสมมติอันเนี้ย Bandit Stronghold อย่างเงี้ย ถ้ามันใหญ่ๆก็คือมีครบเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเล็กๆ อย่างเงี้ยอ่าอย่างงี้อาจอาจจะมีแค่แค่โจรอย่างเดียว หรือไม่ก็คนเถื่อนอย่างเดียว หรือไม่ก็ warrior อย่างเดียวประมาณนี้ Worker คนงาน พวกคนงานจะอยู่ตามฟาร์ม เวลาเอามาไว้ชี้มันจะบอกอยู่ นี่ไง cotton farm อ่ะนี่มีคนงานแน่นอน Militia camp อันนี้ค่ายทหาร อันนี้ก็จะมีพวกนักรบกับโจร อันนี้ค่ายทหารจะไม่ค่อยมีคนเถื่อนอ่าในหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยคนงานแน่ๆ คนงานกับนักรบอยู่แน่ๆหมู่บ้านเนี่ย อันเนี้ยฟาร์มเนี่ยอันเนี้ยคนงานอยู่แน่ๆ อันสุดท้ายเนี่ยหายากสุด Scholar เป็นแม่ชี นี่เป็นแม่ชี พวกแม่ชีจะอยู่ตามทุกอันที่มีโบสถ์ อย่างสมมติเราลองอ่านดู อันนี้ไง a small quiet village with a church and plenty of resources church แปลว่าโบสถ์ ถ้าเราเอาเมาส์ชี้กันไหนได้มีคำว่า church อ่ะ คือมี scholar แน่นอน อย่างอันนี้มีแน่ๆอันนี้อยู่ตรงใกล้ๆกับนี่ก็นี่คือที่ขุดเหล็กอยู่ใกล้ๆกันอันนี้ นี่นะลองเอามาไปชี้ดูหมดก็จบไปแล้วสำหรับเจ็ดกรุ๊ปเลือดนะใครชอบอะไรก็คอมเมนต์ไว้อยากรู้อะไรก็ลองถามถามดูเดี๋ยวจะตอบได้ก็จะตอบนะแล้วถ้าข้อมูลน่ะมันใหญ่อย่างอันเนี้ยถือว่าข้อมูลใหญ่ก็จะทำคลิปให้สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วขอบคุณครับฝากติดตามฝากแชร์กันด้วยก็จะดีนะเป็นกำลังใจเท่านี้แหละบ๊ายบายอี